สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องทุ่งหนองไฮ channel ครับผม มาพ้อกันกับบรรยากาศยามแลงๆ ครับพี่น้อง ลมพัดวีวีคือเก่าแหละครับ มื้อนี้ครับมีโอกาสได้แวะมาเบิ่งพืชกระท่อมทางอำเภอนาดูน เพิ่นโทรเข้ามาสอบถาม ก็เลยได้แวะมาเบิ่งแปลงให้เพิ่นครับ โทรสอบถามเรื่องระบบน้ำล่ะพี่น้อง เพิ่นบ่เคยเฮ็ด เพิ่นก็ถามผู้เคยเฮ็ดมาก่อนนะครับ กระท่อมเพิ่นก็รุ่นนี้นี่บ่น่าเชื่อเลยครับนี่ เนี่ยครับ อายุ 1 ปีครับนี่ อีก 2 เดือนสิครบปีครับ มันบ่ใหญ่เลยครับ มันบ่แม่นเป็นนำดินนะครับ ผมเอาแนวมาวัดค่าดินให้เพิ่นแล้ว ดินโอเคครับ แต่ว่ามีปัญหาครับ เป็นหญ้า หญ้าคาพี่น้อง หญ้าคาเบิดแปลงอะ แปลงนี้ 300 ต้นครับนี่ ล็อกนี่ เพิ่นสิโละออกเบิดเลยครับ เอารถมาไถถิ่ม แล้วก็สิปลูกใหม่ ปลูกใหม่ก็สิเป็นโซนทางเทิงครับพุ้น โซนทางเทิงบ่ หญ้าคาบ่มีครับ แถวภาคอีสานก็หญ้าคาเนี่ยครับ ปราบยาก เห็นบ่ครับพี่น้อง หญ้าคา โอ้ ต้นก็ใหญ่แล้วล่ะ แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่ลงทุนต่อ เพิ่นก็สิไถถิ่ม ก็สิเอาต้นมาปลูกใหม่ว่าซั่น ต้นที่ปลูกใหม่นี่สิเป็นต้นเสียบยอดครับ บัดทีนี้สิเป็นกระท่อมเสียบกระท่อมครับ 300 ต้นครับ เพิ่นว่าเพิ่นบ่สู้ไหวว่าซั่น หญ้าคาหลาย เป็นอีกแปลงหนึ่งที่อยู่ในเขตอำเภอนาดูน เลยให้คำแนะนำเพิ่นไปแหละครับ ว่าบ่ให้เพิ่นสู้ต่อแล้วครับ หญ้าเอาบ่ไหวแล้วครับ หญ้าคานี่ปราบบ่ได้แท้ๆ ครับ เบิ่งครับ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไคแน่อยู่ครับนี่ ขนาดต้นได้ 10 เดือนเลยครับ ยังส่ำนี้ อันนี้เป็นต้นรุ่นแรกครับ ปลูกเข้าโรงงานแหละครับ ของบริษัทไร่เพชรตะวัน เพิ่นปลูกอยู่ในอำเภอนาดูน เพิ่นบ่ค่อยมีเวลาดูแลพร้อมแหละ ครับ รับข้าราชการตำรวจครับ แต่ว่าโซนทางเทิงน่ะงามอยู่ครับ โซนที่บ่มีหญ้าหวาย หญ้าหวายหรือว่าหญ้าคาครับ ครับ ล็อกนี่ แต่เสียดายอยู่พี่น้องเอ้ย ลงทุนไปเบิดหลายหมื่น แต่ก็สิเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิสู้ต่อ สู้ต่อคือต้องโละออก โละออกไปปลูกบักพร้าว ปลูกบักหมากว่าซั่นทางล่าง แต่ว่าส่วนทางเทิงพู้นนะครับ สิปลูกโซนทางเทิงแทน 300 ต้น เลยมาให้คำแนะนำเพิ่น เพิ่นบอกให้มาเบิ่งแปลงให้แหน่ เกี่ยวจั่งใดต่อ เลยได้มาครับ มาเบิ่งอันนี้ อันนี้ก็คือกันครับนี่ ต้นได้ 10 เดือนครับ ส่ำนี้ครับเนี่ย <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย จั่งว่าแหละเนาะ หญ้าหวายหญ้าคามันก็ ต้นพืชกระท่อมมันสู้บ่ไหวครับ แต่เสียดายต้น แต่ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องตัดสินใจ ต้นเหลืองบ่ไปหน้ามาหลังเลยครับ บ่ใหญ่เลย แตกต่างจากทางเทิงครับนะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งทางเทิง แต่ทางเทิงนี่ก็ยังเหลืองเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับนะ ต้นหมู่นี้อายุได้ประมาณ 6 เดือนครับ 6 เดือนได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบ่ทันได้ปานใดเด้ครับ นี่ครับ โซนที่เอาไว้ เพราะว่าโซนนี้บ่แม่นหญ้าคาหญ้าหวาย โซนนี้เป็นหญ้าธรรมดา พอรักษาได้อยู่ครับ แต่ว่าล็อกล่างนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามเด้อพี่น้องว่าลงต้นเสียบยอด ลงไปแล้วนี่สิเป็นจั่งใด ถึงมาเบิ่งระบบน้ำเพิ่นนำ ระบบน้ำเพิ่นมีสองบ่อครับนี่ น้ำดีอยู่ครับ น้ำสองบ่อ แล้วก็สาอีกสองหน่วยครับ ก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อครับ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ